สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั๊กสิริกรที่มนเทียนใน Money Morning ทันโลกการเงินยามเช้าครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์นะคะ วันนี้ค่ะมาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่น่าสนใจกับเราสองคนกันค่ะ
วันนี้ขอพูดเรื่องที่มีการแชร์กันตามโลกโซเชียลหลากหลายรวมถึงบรรดาไลน์กรุ๊ปของครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปกติแล้วเวลามีเรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจบ้างเรื่องการค้าการขายบ้างก็มักจะมาแชร์กัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องกับฐานะการคลังของประเทศด้วยมีการแชร์ข้อมูลต่างๆนานากันไปว่าประเทศจะล้มละลายบ้างล่ะต้องมีการไปถอนข้อมูลเรื่องของการเงินของตัวเองบ้างล่ะปรากฏว่าเรื่องนี้เองเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมายืนยันอีกครั้ง
ค่ะ
ฐานะการคลังของประเทศยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับไม่ได้มีภาวะความกังวลเหมือนที่บรรดาผู้สูงอายุมีการแชร์ต่อกันตามโลกโซเชียล
คือข้อมูลเหล่านี้เนี่ยส่งต่อกันเยอะมากเราเองยังได้รับเลยบางทีคุณพ่อคุณแม่ได้เนี่ยก็ส่งมาถามเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่านะคะท่านก็เกิดความไม่มั่นใจเพราะว่าบางครั้งถึงขั้นที่พูดกันว่าต้องถือเงินสดนะต้องไปถอนกันออกมาคือมีข้อมูลแบบนี้ออกมาเยอะมากจริงๆ
ครับ โอ้แล้วทำกันแบบว่าแชร์กันเป็นตามคลิปโซเชียลเลยนะฮะบางคนนี่ก็ดูดเป็นคลิปมาแล้วก็ส่งต่อผ่านทางไลน์ผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แชร์ต่อตามโลกโซเชียลนะฮะล่าสุดนี้เองได้รับการยืนยันนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับฟังเลยนะฮะท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็บอกว่าในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดเศรษฐกิจเนี่ยมีความจำเป็นต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับลำดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจต้องต่อเนื่องมั่นคงการเงินการคลังภายในประเทศเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศปัจจุบันอยู่ที่ 2-3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเป็นวงเงินที่มีขนาดสูงมากๆมันสามารถชำระหนี้ระยะสั้นของประเทศได้มากกว่า
ค่ะ
3 เท่านะฮะแล้วก็การคลังภายในประเทศเนี่ยตอนนี้สิ้นปีเนี่ยเงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่หลังจากจัดเก็บภาษีรายได้จากรัฐวิสาหกิจรายได้จากหน่วยงานรัฐต่างๆนี่คือ3ปัจจัยที่ต้องใช้ในการคำนึงกันซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวคราวที่หลายคนกังวลว่าตอนนี้เองเนี่ยข่าวเรื่องของการล้มละลายออกมาบ่อยๆดังนั้นเองท่านจึงยืนยันอีกครั้งนะครับฐานะที่บอกกันมาทั้งหมดเนี่ยยังคงมีความมั่นคงนะครับฐานะการคลังณสิ้นปี
ค่ะ
63 ที่ผ่านมาข้อมูลที่ปรากฏว่าจะล้มละลายเนี่ยไม่ใช่ความจริงหนี้สาธารณะของประเทศก็ยังอยู่ในระดับกรอบที่มีการกำหนดไว้นะครับก็คือ 50% ต่อ GDP ยังไม่เกินเพดานที่กฎหมายกำหนดไว้ที่ 60% ต่อ GDP นะครับส่วนสาเหตุที่หนี้สาธารณะอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นในช่วงนี้บ้างมาอยู่ที่ 50% ต่อ GDP เนี่ยนั่นก็เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีความจำเป็นฮะคุณผู้ชมฮะที่ต้องใช้กู้เงินต่างๆต้องกู้เงินจากหลายแหล่งมีการออกพันธบัตรออกมาบ้างนะครับเพื่อใช้เม็ดเงินต่างๆเหล่านี้รับมือเรื่องของโควิด -19 นี่แหละมีการแจกจ่ายเงินให้กับประชาชนในช่วงที่ขาดแคลนเงินในมือนะครับก็ถือว่าการกู้มีความจำเป็นนอกจากนี้ก็มีการกู้เพื่อใช้ในการเดินหน้ามาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็เยียวยาประชาชน หลังจากคลี่คลายนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆดังนั้นภาครัฐจึงได้ออกพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทมาดูแลส่วนนี้คือการกู้ก็มีความจำเป็นแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการกู้แล้วก็กรอบฐานะทางการคลังเนี่ยถือว่ายังดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายเพราะฉะนั้นเองวางใจได้ไม่ต้องกังวลกันนะฮะไม่ต้องไปแห่ถอนเงินเก็บเงินกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณอาคมออกมายืนยันเองแล้วก็บอกด้วยว่าเราไม่ได้ดูแลแค่เศรษฐกิจนะตอนนี้แต่เรามองไปถึงหลังจากโควิดคลี่คลายแล้วว่าจะฟื้นอย่างไรโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ก็ถือว่ารัฐบาลก็ทำอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันไม่อยากให้แชร์ข้อมูลผิดๆแบบนี้แล้วจะเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็สร้างความตื่นตระหนกอีกด้วย
ครับ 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 คือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าการแชร์ของคุณมันมีผลเสียขนาดไหนการที่คุณแชร์ข้อมูลไปนะครับข้อมูลของคุณนี้ก็อาจจะส่งไปสู่บรรดาพ่อค้าลูกค้าสุดท้ายแล้วยอดขายร้านของคุณก็อาจจะมีผลกระทบก็ได้เพราะคนไม่เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นฟังข้อมูลจากทางการดีกว่านะครับอย่าไปเชื่อโลกโซเชียลมากมายถ้าเกิดว่าไม่ใช่ข้อมูลจากแหล่งที่เราอ้างอิงได้เพราะว่ามันอาจจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็ฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูความคืบหน้ากันหน่อยเรื่องของวัคซีนโควิด
ครับ
-19 ค่ะที่จะนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยของเรานะคะซึ่งล่าสุดนี้อย.บอกว่ามี3บริษัทค่ะที่ติดต่อทำเรื่องขอขึ้นทะเบียนมาแล้วนะคะซึ่งคุณหมอนะคะสุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าตอนนี้มี3บริษัทที่ยื่นขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 แบบฉุกเฉินเข้ามาแล้วนะคะรายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วคือบริษัทแอสตราเซเนกาจำกัดส่วนอีก2บริษัทคือองค์การเภสัชกรรมยื่นของบริษัทซีโนแวคไบโอเทคจากจีนค่ะและบริษัทแจนเซ่นยื่นวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่ว่าเอกสารยังไม่ครบคุณหมอสุรโชคบอกว่าทั้ง3เจ้าเป็นการยื่นขึ้นทะเบียนแบบฉุกเฉินข้อมูลอาจจะยังไม่ครบการให้ทะเบียนจะเป็นการให้แบบ1ปีนะคะดังนั้นทุกปีก็ต้องขอข้อมูลมาประกอบเพิ่มเติมเป็นการต่อทะเบียนไปด้วยค่ะสำหรับวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วแต่ยังไม่สามารถนำเข้ามาได้เนื่องจากอย่างที่เราทราบทางข่าวนะคะว่าทาง EU เนี่ยเขาจำกัดการส่งออกเพราะว่ายังมีไม่พอใช้เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยก็ขอซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากถ้าหากผลิตได้เกินสัญญาแล้วเชื่อว่าจะส่งออกมาได้อย.เขาบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดูแลคุมเรื่องปริมาณนะอันนี้เป็นเรื่องของคนซื้อแล้วก็หน่วยงานที่จะจัดซื้อเข้ามานะคะแต่เขาจะกำหนดว่าจะกระจายให้ใครเนี่ยอันนี้ต้องมาแจ้งเพื่อให้มีกระบวนการติดตามเพราะว่าถ้าเราเห็นว่าก่อนหน้านี้มีข่าวของจีน
ครับ
ว่ามีวัคซีนปลอมอันนี้ก็คือเราก็กังวลแล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
คือบางครั้งเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเอาให้ชัวร์ดีกว่านะครับเพราะข่าวคราวเรื่องของวัคซีนปลอมแล้วก็เรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะมีเยอะนะครับดังนั้นเองกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการยืนยันอีกครั้งว่าการฉีดวัคซีนสำหรับคนไทยตอนนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับโดยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพูดถึงเรื่องของการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทุกประเทศดำเนินการเช่นกันนะครับยืนยันว่ารัฐบาลก็จะจัดหาวัคซีนมาให้กับประชาชนฉีดกันแบบฟรีๆเลยทุกคนนะฮะยืนยันแบบนี้นะครับและก็เป้าหมายการฉีดวัคซีนของคนไทย
ค่ะ
อยู่ที่เดือนมิถุนายนนะฮะย้ำว่าอยู่ที่เดือนมิถุนายนไม่ใช่กุมภาพันธ์อย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
จะทยอยฉีดเดือนละ 5 ล้านโดสโดยใช้วัคซีนของแอสตราเซเนกาที่เลือกให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็นฐานการผลิตในภูมิภาคอาเซียนนะครับกำลังการผลิตอยู่ที่ 200 ล้านโดสโดยไม่เกิดปัญหาสะดุดเหมือนกรณีวัคซีน 50,000 โดสแรกที่ทางสหภาพยุโรปหรือว่า EU เขาสั่งระงับการส่งออกอย่างแน่นอนนะครับยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนครับคุณอนุทินบอกอีกว่าวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแต่ว่าคุณสมบัติของมันจะช่วยให้ผู้ติดเชื้อมีอาการไม่รุนแรงหรือว่าเสียชีวิตส่วนผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็มีกรรมการนะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมากำกับดูแลอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้การฉีดวัคซีนที่จะเกิดขึ้นกับคนไทยเนี่ยมีความปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็มีผลข้างเคียงตามที่มีกระแสข่าวออกมาตามต่างประเทศให้เกิดขึ้นกับคนไทยน้อยที่สุดครับ
ค่ะคือตอนนี้รัฐของเราเนี่ยทำสัญญากับ แอสตราเซเนกา นะคะในการจัดซื้อ 26 ล้านโดส แล้วก็กำลังจะทำเพิ่มอีกประมาณกว่า
ใช่
30 ล้านโดส รวมๆแล้วได้อยู่ที่ 60 กว่าล้านโดส แต่ก็ยังต้องมีทำเพิ่มนะอาจจะกับบริษัทอื่นๆด้วยเพื่อให้ครอบคลุมประชากรของเราที่บอกว่าจะให้ได้ถึง
ครับ
50 ล้านคน
ใช่แล้วครับ
นะคะเรามาติดตามเรื่องของความเชื่อมั่นกันหน่อยดีกว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะที่ล่าสุดเนี่ยมีการสำรวจออกมาเดือนมกราคมนะคะปรากฏว่าปรับตัวลดลงเป็นการปรับตัวลดลงในรอบ 9 เดือนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมนี้ประชาชนยังค่อนข้างกังวลอยู่ทีเดียวค่ะโดยคุณธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยถึงการปรับตัวลดลงของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคทุกรายการในเดือนมกราคมนี้ส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 และปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ 9 เดือนตัวเลขของดัชนีเนี่ยเดือนธันวาคมอยู่ที่ 50.1 นะคะแต่ว่ามกราคมอยู่ที่ 47.8 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ปรับลดลงนั่นเองนะคะเพราะว่าผู้บริโภคยังกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังคงย่ำแย่จากวิกฤตโควิดทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากต่อกำลังซื้อภายในประเทศเรื่องการท่องเที่ยวการส่งออกธุรกิจทั่วไปรวมถึงการจ้างงานในอนาคตบั่นทอนความเชื่อมั่นทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตต่อเนื่องในระยะนี้นะคะและคาดว่าผู้บริโภคยังคงจะชะลอการใช้จ่ายอย่างมากตลอดจนไตรมาส 1ของปีนี้ไปจนถึงต้นไตรมาส 2จนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายค่ะหอการค้าไทยยังคงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไว้ปีนี้ที่ 2.8% โดยขอรอดูผลจากมาตรการและโครงการต่างๆของภาครัฐที่นำมาใช้ในการเยียวยาผลกระทบจากการระบาดของโควิดซึ่งเบื้องต้นประเมินไว้นะคะว่าโครงการต่างๆที่ภาครัฐพยายามที่จะออกมาอย่างเช่นโครงการเราชนะที่กว่า 2.1 แสนล้านบาทเนี่ย เม็ดเงินตรงนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มขึ้น 1.2% โครงการคนละครึ่งนะคะกว่า 53,000 ล้านบาทที่จะเป็นเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มถึง 0.3% และโครงการเรารักกันนะคะจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า 0.2% รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจของเรานะคะถูกกระตุ้นขึ้นมาอีก 1.7% ค่ะ
ก็ถือว่าสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยจริงๆก่อนที่จะมีการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 เนี่ยมันเคยเกิดความเชื่อมั่นที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็เกิดการระบาดรอบใหม่ตั้งแต่ธันวามกราคมก็ทำให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยลดน้อยถอยลงไปดังนั้นมาตรการที่เป็นความหวังของภาครัฐนะครับเราชนะเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับเราจะสรุปรวบรวมทั้งหมดเลยนะครับร้านค้าร้านรวงต่างๆผู้ค้ารายย่อยคนอยากซื้อหาสินค้าอะไรผ่านเราชนะมาตรการชุดนี้จะมีผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหนช่วงหน้าสรุปกันให้ฟังแบบเน้นๆเลยฮะช่วงหน้าติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของมาตรการเราชนะตอนนี้หลายคนเฝ้ารอนะครับจะใช้สิทธิ์ของตัวเองจับจ่ายใช้สอยร้านค้าก็มีเปิดกันมามากมายแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก่อนที่เราจะใช้จ่ายก็ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์กันก่อน
ใช่ค่ะเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นี้นะคะก่อนที่จะลงทะเบียนเนี่ยจริงๆเราเคยคุยกันแล้วว่าคนที่ยังไม่มั่นใจว่าเราเข้าข่ายหรือเปล่าที่จะร่วมโครงการเราชนะได้ก็สามารถที่จะไปทดลองกรอกข้อมูลต่างๆผ่านทางเว็บไซต์ก่อนได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีการบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าคุณไม่อยู่ในข่ายที่จะต้องลงทะเบียนหรือว่าคุณอยู่ในระบบอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาก็จะมีการตรวจสอบฐานข้อมูลนะคะว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ถ้าเกิดว่าได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะขึ้นมาบอกเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็มีตัวอย่างเนี่ยมันจะขึ้นมาบอกอย่างไรถ้าเกิดว่า
ครับ เหมือนในภาพนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ
เราได้รับสิทธิ์ใช่แล้วนะคะก็ขึ้นมาบอกอย่างชัดเจนเป็นแถบสีฟ้าๆเขียวๆว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะแล้วก็จะชี้แจงเลยว่าได้วงเงินกี่ครั้งครั้งละกี่บาท
ครับ อย่างในภาพนี้6ครั้งนะฮะครั้งแรก 2,000 ถัดจากนั้นก็ 1,000 1,000 1,000 เรียงรายสัปดาห์แบบนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีแดงๆเห็นชัดเจนเลยว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์และบอกเลยว่าเพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา
นะฮะ นี่ ครับ
33 หรือว่าอาจจะมีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทต่อปีในปี
ครับ
2562
นะครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่าเรื่องของร้านรวงต่างๆตอนนี้ครอบคลุมมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ที่ว่า 2.1 แสนล้านบาทที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะสามารถเกิดการจับจ่ายหมุนเวียนไปกี่รอบกันนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับก็ได้รับการเปิดเผยมาจากทางคุณกุลยาตันติเตมิตรโฆษกกระทรวงการคลังฮะท่านบอกว่าหลังจากที่ครม.เขามีมติขยายให้สิทธิผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็บริการเข้าร่วมการใช้บริการเพิ่มเติมเนี่ยจากร้านค้าเดิมนะครับที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกว่า1ล้านแห่งก็มีการขยายสิทธิ์กันไปนะครับหลากหลายร้านหลากหลายประเภทเลยนะครับที่ตรวจสอบการให้บริการได้บริการที่เพิ่มเติมขึ้นมาเช่นร้านเสริมสวย
ค่ะ ค่ะ
คนนี้คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับทำผมยืดผมดัดผมก็สามารถใช้บริการได้ร้านซักรีดนะครับอันนี้คนที่อยู่หออยู่คอนโดก็ใช้บริการได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหลากหลายประเภทเลยนะครับเม็ดเงินที่ใช้ในการกระตุ้นครั้งนี้คาดว่าจะมีการหมุนเวียนกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
210,000 กว่าล้านบาทนอกจากนี้เองนะครับต้องบอกว่าบางร้านบางคน บางผู้ประกอบการก็อาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนนะครับทางกระทรวงมหาดไทยเรื่องของหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วก็จะร่วมกับธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะช่วยกันลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้ความช่วยเหลือกับร้านค้ามือใหม่เลยนะครับในการติดตั้งแอปถุงเงินเพื่อรองรับการใช้จ่ายนะฮะส่วนผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะครับแล้วก็ร้านคนละครึ่งเดิมเนี่ยไม่ต้องรอลงทะเบียนใหม่เลยนะฮะสามารถเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเพื่อที่จะรองรับการใช้จ่ายของผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับขณะที่ประชาชนผู้ใช้บริการล่าสุดมีคนลงทะเบียนกว่า 8.4 ล้านคนฮะยังสามารถลงทะเบียนได้จนถึง 12 กุมภาพันธ์จากนั้นเขาก็จะคัดกรองข้อมูลนะฮะแล้วก็ประกาศชื่อผ่านทางเว็บไซต์ผู้ได้รับสิทธิ์ในการได้รับวงเงินในวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองครับ
ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถใช้ได้คือการเดินทางนะคะด้วยรถโดยสารสาธารณะอย่างพวกรถสองแถวพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะหรือว่าจะเป็นรถสำล้อที่ตรวจสอบได้นะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าข่ายในการใช้นะคะเงินในโครงการเราชนะได้ก็ต้องอย่าลืมว่าคุณก็ต้องติดตั้งทั้งแอปเป๋าตังแล้วก็ถุงเงินด้วยเป็นทั้งสองขาเลย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
นะคะนอกจากนี้ค่ะการโดยสาร BTS หรือว่า MRT รถไฟฟ้าต่างๆนะคะก็สามารถที่จะใช้เงินในโครงการเราชนะได้เหมือนกันนะคะซึ่งรายละเอียดทั้งหมดค่ะชี้แจงออกมาแล้วนะคะจากทางคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญาค่ะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้ให้บริการรถไฟฟ้า BTS บอกว่าตอนนี้เราดำเนินการตามมาตรการนะคะที่ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนในโครงการเราชนะจะสามารถเริ่มชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะผ่านโครงการนี้ได้ตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปวันนี้ค่ะซึ่งประเภทบัตรโดยสารที่รับชำระผ่านเราชนะจะเป็นบัตรโดยสารประเภทเที่ยวเดียวนะคะต้องไปติดต่อขอรับสิทธิ์ได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วทุกสถานีสำหรับกลุ่มผู้ที่ได้สิทธิ์ในการใช้เราชนะเพื่อชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าก็จะมีทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้โดยสารที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดแยกเป็นสิทธิ์เนี่ยแยกเป็นกรณีรูปแบบการใช้สิทธิ์จะเป็นยังไงนะครับกรณีแรกนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้สิทธิ์สนับสนุนค่าเดินทางจากรัฐได้ทั้ง2กรณีเลยครับกรณีแรกก็คือใช้สิทธิ์ค่าเดินทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงิน500 บาทต่อเดือนโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสัญลักษณ์แมงมุมบนหลังบัตรเนี่ยนะครับก็สามารถใช้แตะที่ประตูจัดเก็บค่าโดยสารได้เลยฮะ
ค่ะ
อัตโนมัติทันทีนะครับส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสัญลักษณ์พร้อมคาร์ดเนี่ยจะต้องนำบัตรออกมาหยอดเหรียญโดยสารนะครับที่ห้อง นำบัตรนะครับมาออกเหรียญโดยสารที่ห้องออกบัตรโดยสารนะครับจึงสามารถเดินทางได้ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของรถใต้ดินนะคะส่วนกรณีที่2ค่ะใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำบัตรมาออกเหรียญโดยสารที่ห้องออกบัตรโดยสารระบบจะตัดเงินจากโครงการค่ะโดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31พฤษภาคมนะคะ ส่วนกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะที่จะดำเนินการผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถไปติดต่อออกเหรียญโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารทุกสถานี ระบบเขาก็จะตัดเงินจากแอปเป๋าตังเนี่ยแหละค่ะ อันนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ
จากเรื่องเราชนะนะครับแล้วก็การลดค่าโดยสารค่าครองชีพต่างๆวันนี้เป็นการรวมมิตรวันลดค่าครองชีพเลยนะเพราะว่าเรานำเสนอเรื่องต่อเนื่องนี้นะครับก็คือเรื่องของค่าครองชีพในเชิงของกระทรวงพาณิชย์ที่ได้มีการจับมือร่วมกับบรรดาแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการสั่งอาหารรวมถึงสั่งซื้อสินค้าต่างๆลดราคาเพื่อกระชากค่าครองชีพประชาชนให้ลดลงนั่นเองครับ
ค่ะ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับภาคเอกชนครับเปิดโครงการลดค่าครองชีพประชาชนต่อเนื่องพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อลดค่าครองชีพประชาชนครับอันนี้บรรดามนุษย์เงินเดือนน่าจะถูกใจฮะแอปแต่ละแอปเนี่ยใช้กันในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะครับแพลตฟอร์มที่เข้าร่วมลดราคากับกระทรวงพาณิชย์มีทั้งหมด
ค่ะ อืม
11 แพลตฟอร์มด้วยกัน 1 ก็คือ Food Panda ฮะ 2 ก็คือ Grab 3 ก็คือ Line Man 4 ก็คือ Robinhood นะครับตามด้วย Gojek นะฮะ Lazada Shopee Olala นะครับแล้วก็จตุจักรมอลล์ Lalamove แล้วก็ไปรษณีย์ไทยภายใต้แอปพลิเคชัน thailandpostmart.com โอ้ 11 แอปนี้ก็ครอบคลุมค่าครองชีพการสั่งอาหารทั้งนั้นเลย
ค่ะ
คนที่ชอบหิวตอนดึกๆอาจจะถูกใจนะฮะ
อืม
มีสารพัดแอปจริงๆครับตอนนี้เองเนี่ย 11 แพลตฟอร์มก็รวมกันมากกว่า 100,000 ร้านค้าแล้วนะฮะแล้วก็สินค้าที่เข้าร่วมโครงการมีมากกว่า 1 ล้านรายการดังนั้นเองถือว่าจะช่วยลดค่าครองชีพประชาชนในภาวะแบบนี้ได้อย่างมากทีเดียวครับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนแพลตฟอร์มนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึง 28 กุมภาพันธ์การลดราคาจะแบ่งเป็น 4 กลุ่มใหญ่ประกอบด้วยค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มลดราคากันสูงสุด 60% ฮะกลุ่มค่าขนส่งลด 20-100% ค่าบริการชำระค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคนะครับไฟฟ้าประปาปกติจะมีค่าบริการก็จะมีการลดราคาการซื้อหาสินค้าตลาดสดก็จะได้รับค่าบริการพิเศษ 50-100% ฮะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพครับสารพัดแอปสารพัดสีจริงๆฮะที่มาลดราคาในวันนี้
ต้องมีอันที่เราคุ้นเคยใช้กันอยู่บ้างแล้วนะคะ1เดือนเต็มๆจากนี้นี่เป็นล็อตที่9แล้วที่กระทรวงพาณิชย์จัดทำถือว่า8ล็อตที่ผ่านมาประสบความสำเร็จอย่างดีอีกด้วย
ครับ ครับ
นะคะเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะคุณผู้ชมเราจะมาดูอาหารนะคะที่เหมาะกับคนที่รักสุขภาพอยากจะสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าอยากจะจำกัดแคลอรี่ที่เราทานไม่อยากจะอ้วนนะคะจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ครับ
กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารทั้งคาวและหวานได้นะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะที่เขาทำเส้นโปรตีนไข่ขาวขึ้นมาเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะรวมไปถึงคนที่อาจจะมีข้อจำกัดทานแป้งได้ไม่เยอะ
ครับ ครับ
นะคะวันนี้เรามีรายละเอียดที่น่าสนใจนี้มาฝากกันนะคะไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
เป็นทีมนักโภชนาการนะคะ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยเฉพาะโรคนะคะ เราก็จะเจอปัญหาว่ามีผู้ป่วยบางกลุ่มอย่างเช่นคนไข้โรคไตที่ต้องล้างไตค่ะ แล้วเขาต้องทานไข่ขาวเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยบางรายเนี่ย6 ฟองต่อวัน เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้เขาสามารถทานได้ เพราะว่าลองนึกถึงการทานไข่ขาว ความอร่อยของไข่อยู่ที่ไข่แดงไม่ใช่ไข่ขาว เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยฝืนที่จะต้องทานวันละ6 ฟองทุกๆวันนะคะ เราก็เลยกลับมาคิดว่าถ้าเราจะช่วยเขาให้เขาทานได้อย่างอร่อย แล้วก็ไม่ฝืน เราจะทำได้ยังไงบ้าง
เทรนด์อาหารสุขภาพที่เติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่ๆออกมาให้ได้เลือกสรรอย่างเนื้อทำจากพืชหรือขนมปังคีโตไร้แป้ง โดย Tann D เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมอาหารจากฝีมือของทีมนักโภชนาการที่เปลี่ยนโปรตีนไข่ขาวมาเป็นเส้นที่เราคุ้นเคยทำให้ทานง่ายและได้ประโยชน์จากไข่ขาวซึ่งให้โปรตีนสูงไขมันต่ำและไม่มีคอเลสเตอรอลจึงตอบโจทย์ทั้งคนรักสุขภาพผู้ป่วยโรคไตไปจนถึงผู้สูงวัยค่ะ
ว่าคนไทยทานข้าวเป็นหลัก ถ้าเบื่อข้าวก็ทานเส้น ถ้าอย่างนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราทำเปลี่ยนรูปของไข่ขาวให้อยู่ในรูปของเส้น โดยที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ซึ่งของเราเนี่ยเป็นเส้นนะคะที่มาจากโปรตีนไข่ขาวนะคะล้วนๆนะคะ แล้วก็ไม่ผสมแป้งเลยนะคะ รวมถึงพลังงานเนี่ยก็ต่ำกว่าเส้นแป้งทั่วไป อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบเส้นหมี่ด้วยกันในปริมาณที่เท่ากัน เส้นหมี่ที่มาจากไข่ขาวเนี่ยจะให้พลังงานน้อยกว่าเส้นหมี่แป้ง 50% โดยที่เนื้อสัมผัสนะคะก็ยังได้ ใกล้เคียงกันกับเส้นหมี่แป้งเลย Tann D เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เส้นหมี่โปรตีนรายแรกแล้วก็รายเดียวในประเทศ ถ้าจะดูจากทั้งโลกก็ว่าได้ เป็นรายแรกของโลกก็ว่าได้ค่ะ
เส้นโปรตีนไข่ขาว 100 กรัม ให้พลังงานเพียง 35 กิโลแคลอรี่ หรือเทียบเท่ากับไข่ขาว 2 ฟอง โดยเส้นโปรตีนไข่ขาวสามารถนำไปทำอาหารทดแทนเส้นแป้งได้ไม่ซ้ำเมนู แถมยังช่วยให้อิ่มนาน เพิ่มการเผาผลาญพลังงาน และรักษามวลกล้ามเนื้อ เหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการเสริมโปรตีนค่ะ
ตอนนี้เราก็มีเส้นอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่มีลักษณะคล้ายเหมือนเส้นอุด้ง นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นหมี่นะครับ ถ้า2เส้นเนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน เราก็เลือกเส้นที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมรับประทานมากที่สุดนะครับ รูปแบบของการที่นำไปใช้ในการอาหารก็ง่ายนะแค่ฉีกซองเราก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ถูกสุขลักษณะของเรื่องของอาหารที่ดีนะครับ เราก็แนะนำให้นำไปอุ่นร้อนก่อน อาจจะเป็นไมโครเวฟสักประมาณ1นาทีนะครับ เราก็สามารถปรุงประกอบอาหารได้ทุกประเภทเลย กลุ่มเป้าหมายนะครับ ต้องบอกเลยว่าคนที่ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพยังไง ต้องการลดแป้งเรารับประทานพวกข้าวแป้งเนี่ยเป็นมื้อหลักอยู่ละซึ่งเราทราบว่าข้าวแป้งเนี่ยก็จะทำให้รับประทานบริโภคมากเนี่ยทำให้เรามีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นเราเกิดโรคอ้วนได้นะครับในหลักการของโภชนาการเนี่ยเราสามารถทดแทนด้วยใช้เป็นโปรตีนได้ดังนั้นเส้นโปรตีนไข่ขาวเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ 100% สามารถทดแทนได้งั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องการที่จะต้องการลดพลังงานนะครับต้องการควบคุมน้ำหนักการตอบรับเนี่ยค่อนข้างได้ดีนะครับค่อนข้างดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับคนมองเรื่อง การใส่ใจเรื่องสุขภาพในประเด็นปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูงมากปัจจุบันเนี่ยเรามีช่องทางขายออนไลน์นะครับที่เป็นช่องทางหนึ่งที่ของบริษัททานดีนะครับเราก็มีพวกพันธมิตรพวก partner ต่างๆอย่างเช่นเว็บไซต์ที่ผ่านทางเคียงนะครับเรามี ทางผลิตภัณฑ์เนี่ยวางจำหน่ายในร้าน สุขภาพทั่วไปอย่างเช่น Keto House นะครับประมาณ30กว่าสาขาเราก็ยังมีร้านสุขภาพอื่นๆที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับเรามองถึงเรื่องการขยายนะครับเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเพิ่มจำนวนนะครับแล้วก็หลายๆช่องทางที่จะเข้าไปตามร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างสรรพสินค้ารวมถึงที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยนำไปสู่ในการส่งออกนะครับบางประเทศที่สามารถไปตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการดูแลสุขภาพทั่วโลกครับ
เส้นโปรตีนไข่ขาวมีช่องทางจำหน่ายผ่าน Facebook และ LINE ทานดี รวมถึงวางขายในร้านสุขภาพพันธมิตรกว่า 70 สาขา โดยปัจจุบันทานดีอยู่ระหว่างการพัฒนาเส้นโปรตีน ให้เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้นาน 1 ปี เพื่อเตรียมขยายธุรกิจสู่การส่งออกต่างประเทศค่ะ
ถือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักจริงนะครับเพราะว่าใครที่อยากจะลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนในส่วนใหญ่แล้วช่วงเย็นเขาจะให้ลดแป้งกัน
ทานดีจริงๆนะคะสมกับชื่อเขาเลยล่ะค่ะนี่คือทั้งหมดของ
ครับ
Money Morning ในเช้าวันนี้นะคะรายการต่อไปติดตามชม Pop News Daily ค่ะ
เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ